ขอบคุณครับ เอา5 ลูกใช่ไหมครับ
สองลูกค่ะ
สองลูก
ค่ะ เท่าไหร่คะ
20 บาทครับ เจาะเลยไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่ ไปไหนพี่หยิม เอาสี่ลูกก็ได้
ได้ครับ
20 บาทเหรอ
ค่ะ
ลูกละ10 บาทครับ10 บาททุกลูกครับ
เออพี่เดี๋ยวเพิ่งขายตรงนี้เสร็จแล้วเอาไงดีอ่ะ
หึ
จะเสียค่าที่หรือว่าจะไปขายทางนู้น
เสียค่าที่ครับ
เสียไปยัง
ยัง
ยังเดี๋ยวก็ติดต่อไป
เสียครับ
เอาน้ำมาให้ผมเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวผมย่างเอา
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
นุชเขาบอกก็ยังถามออฟฟิศก็เลย
เดี๋ยวแป๊บ ถ้าเสียค่าที่ก็เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ถามออฟฟิศก่อน